เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับไปดูแนวทางของอาจารย์นัทนะครับ ดูแล้วใบนี้น่าจะเป็นใบปลอมนะครับ เพราะว่าเจ้าของยังไม่ปล่อยมานะครับ รอบนี้ให้วิ่ง1นะครับ1551นะครับ ลองดูกันนะครับสำหรับแนวทางของแอดณัฐนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของกัปตันใหญ่โตนะครับ รอบนี้ให้ 72 79 74 27 97 และก็ 47 มานะครับสำหรับ 1 เมษายนนี้นะครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของพระนครสวรรค์นะครับ รอบนี้ ท่านฝันมานะครับบอกว่า 258260 นะครับ ใต้ล่างจะเป็น 94 นะครับ รอบที่แล้วนะครับ ท่านเคยฝันมาก็เข้านะครับ 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ รอบนี้ มาแล้วเหมือนเดิมนะครับแนวทางใบต่อไปครับเป็นของพ่อชลบุรีนะครับ รอบที่แล้วให้เด่น 8 มาเข้า 78 ครับ รอบนี้ให้เด่น 0 กับ 2 มานะครับ ชุด 72 02 05 76 04 08 09 แล้วก็ 90 มานะครับ อีกใบหนึ่งนะครับเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ ให้สูตร 1 ให้ 2 7 0 1 สูตร 2 ให้ 2 4 5 และ 6 สูตร 3 ให้ 2 6 และ 8 สูตร 4 ให้ 2 กับ 7 นะครับ แนวทางโค้งสุดท้ายจะเป็น 976 076 983 776 973 716 086 และ 676 นะครับ แนวทางใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของอาจารย์แซมนะครับ อาจารย์แซมบอกให้มาเม็ดเดียวนะครับ 74 เลยนะครับ ใบต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์เต๋านะครับ รอบนี้ให้ 063 263 666 936 61 63 และ 66 มานะครับสำหรับรอบ 1 เมษายนนี้นะครับ